สวัสดีครับ สวัสดีครับ Nature Channel วันนี้ พามาแทงปาล์มครับ นี่ครับ สายพันธุ์ยูนี่ครับ ไม่ได้โฆษณาแต่ว่า จะมาดูว่าน้ำท่วมเราก็ยังแทง ปั๊บ ปั๊บ ตุ้มเรียบร้อยครับ น้ำแค่ไหนเราก็ไม่กลัวครับ ดูครับดูครับ ตอนนี้ถึงฤดูน้ำแล้ว ฝนตกหนักมาสองสามวัน น้ำท่วมตลอดสวนครับ ดูครับ มาดู วิธีแทงกันครับ นี่ครับ ป้าบ วัยรุ่นแรงกำลังดีครับ ตูม เรียบร้อยครับ น้ำ จะเยอะแค่ไหนเราก็ไม่กลัว เพราะว่าเรามีเรือ เรียบร้อยครับ ฝนกำลังจะตกแล้วครับ พามาเที่ยวกันแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ Nature Channel ต่อไปครับ วิธีขนครับ ขนปาล์ม ขึ้นรถ เพื่อไปต่อครับ ป้าบ เพิ่มน้ำหนักเป็นสองเท่าครับเพราะว่าหนักน้ำ นี่ครับ
ใช่มาเลยใช่มาเลย
ลุยลุย
เออใช่มาเลย
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วครับ
ในไรนี้
ดูครับ สายพันธุ์อยู่นี่ครับอยู่นี่
ว่า
ใหญ่มากครับ
ละเทคำคำนึง ก็ว่าปลาเราว่าปลา
เขาหาปลาเราหาปาล์ม นี่ครับ ความลำบากจะหลอมคนให้ทนทาน โชเฟอร์หนึ่งคนครับ คนท้ายหนึ่งคนครับ คนถ่ายหนึ่งคนครับ น้ำแค่ไหนเราก็ไม่กลัวครับ ลึกกว่านี้ก็ใช้เรือครับ
ระวังตีเลยน้องรถ
ลุยครับลุยลุย ลุยของแท้ครับ
นี่ตอนมีเรือพวกกับเราได้นี่นั่งมาแบบนั้น
ปาบ ถ้าไม่มีแรงทำไม่ได้นะครับงานนี้ แรงต้องถึงใจต้องถึง
ไม่ต้องเรือครับไม่ต้องเรือทำน้ำไม่ตัวไหนเนี่ย
ไม่ต้องใช้เรือดำน้ำครับ
แต่กูโคต้าดำน้ำ
นี่ครับอันนี้เป็นระยะเริ่มต้นของการ น้ำท่วมนะครับฝนเพิ่งเริ่มตก วันหลังจะท่วมเยอะกว่านี้ แน่นอนครับ จมล้อครับ บางทีก็เก็บไม่หมดครับหาไม่เจอมันจมน้ำอยู่มองไม่เห็น ไม่เห็นอีกทีก็รอบหน้าครับ นี่สายพันธุ์ปาล์มยูนิครับ ดูครับ ป๊าบ หนักนะครับลายหนึ่งเป็นยี่สิบโลสามสิบโล สามสิบกว่าก็มีครับ ใช้เหล็กเสียบเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นมา วางไว้บนรถ บรรทุกหนักเยอะเกินก็ไม่ได้ครับรถติด นี่ครับ
สเต็ปนำไปไหนด้วย
กว่าจะได้เงินสัก สลึงครับ ต้องขยันครับทำงาน
น้ำจะร้อนนะได้ดัง
งานแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ความลำบากความสบายไม่เหมือนกัน แต่ก็สุขใจครับ
ต้องต้องใต้ถึงโร่ตัวเนี้ยสีน้ำลึกหนุ่ม
เนี่ยพอตัดเป็นวิทย์เดี๋ยวมารับนั่นแหละ
มากกว่า
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูตอนต่อไปครับ
รถว่ารถดำน้ำไม่ใช่เรือดำน้ำดิ
บางช่วงก็รถดำน้ำครับ
ได้
ครับ Nature Channel นี่ครับ การขนปาล์ม ดูครับสายลุยสายลุย ทั้งน้ำ ทั้งน้ำทั้งทางปาล์มมั่วซั่วไปหมด นี่ครับ ลุยแค่ไหนเราก็จะไป ไม่ใช่ง่ายครับ ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าจัดมอเตอร์ครอสครับ ลุยแบบนี้
ครับเลย
เสี่ยงมากครับนี่เสี่ยงโทรศัพท์หล่น นี่เข้ามาขนปาล์มครับ ยอดครับ ต่อไปครับ
น้ำมันเลย
ออกมาจากสวนปาล์มแล้วเทียบท่า ติดกับรถครับ
มาเต็มปั๊ม
รถบรรทุกกระบะสี่ประตูทุกปาล์มครับ นี่คือรถทุกปาล์มของทีมงานเราครับทีมงานคุณภาพ
นาวาระ
นี่ครับ ต่อไปก็เอาจากรถ
เออผมขึ้นขึ้นผมขึ้นคนเดียวเองอย่าขึ้นร่องคนมันขึ้น
ขึ้นรถครับ
มันขึ้นยาก
นี่ครับ
อะ เออพอตั้งคนรถ
เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ แรงไม่ต้องพูดถึง นี่ครับ
พอลังลงเปล่ากลางนัว
แทง ยก แล้วก็โยน
พอถึงไรยังโชว์แค่ความแข็งแรงนิดเดียว
เนี่ยมันตีว่าใคร
อยากเรตติ้ง
เอา
ตีอยากไปก้นบ่ได้
ตัวอะไรเนี่ยห้องไหนดิ
ยก
ไม่ปืนนะบ้าไม่มา
ยกลายใหญ่โชว์หน่อยดิ
เยอะต้องเยอะจ้ะ
ท้ายสุดเลย
นะ
นี่
แต่เผื่ออ่ะ
จัดให้พี่ๆเขาดูดีว่า ปาล์มปาล์มบ้านเราใหญ่แค่ไหน
เดี๋ยวก็ยาวอ่ะ ทำโซ่แล้ว กระโมรถแล้วเดี๋ยวจะได้
ช่วงนี้ราคาดีครับ
ว่าไล่ไล่แย่งแรงกับที่ครองคนอยู่มั้ง
แล้วพี่บ้าวัน
นี่ครับ
อย่าอย่า
นี้มึง
ทุกอย่างที่จะเจอเจมันดูนะบ้านตอนนี้ไรจับรุ่นนี้
ช้าแต่ชั่วที่มันนี่
ยังต่ำกำแคบเลย
เที่ยงทำค่ำเคบเลยครับ
เนี่ย
นี่ครับ
เอาเปรียบได้ยี่ตายคนนี้
ป้าบ กิโลเสือลายนี้
กลาง ไม่รู้
นักกว่าคนคนหนึ่งนักกว่าเจ้าของคนยกเรา
โอ้
ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นครับ
ก้อนอะไรเล็กก้อน
ขอปิดตายกันแล้ว
มันติดมันติด
ไว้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 พี่ตาย
นี่ครับ ทีมงานของเรา ทีมงานคุณภาพครับ โอ้ สุดครับลายนี้ ใหญ่สุดใน
แล้วมันมุกจากการนี้
รถนี้ครับ ป้าบสวยงามมากครับ nature Channel ครับฝนตกตก น้ำท่วมเราก็ขึ้นปาล์มครับ นี่ครับจัดไปซ่องตันแล้วรอบนี้ เที่ยวเดียวนะครับ ซ่องตัน วันนี้ประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยอย่าเพิ่งเอาไปเดี๋ยว
ยี่สิบกว่าตันครับ
อยากรู้ว่า
ก่อนลงใต้ไม่ไม่
ฝนตกตกเราก็
ไม่มองไง
ไม่หยุดครับ ทีมงานคุณภาพ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เดี๋ยวเดี๋ยว
subscribe ด้วยนะครับ Nature Channel จะได้อัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ
แม่จังประวัติเดียวเดียว
ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันเรื่อยๆครับ
ไอ้เหี้ย
มีกำลังใจทำงานต่อไป
ได้มีกำลังใจทำงานต่อไปครับขอบคุณครับ